เลขธูปตัวแรกออกมาแล้วครับ อู้แสงเทียนคืองามเลยนะ เลขสองครับ เลขธูปตัวแรกครับจากเจ้าปู่พญาศรีสัตตนาคราชครับวัดป่าพุทธอุทยานครับเลขธูปตัวแรกคือเลขสอง เดี๋ยวเราลงตัวที่สองนะครับเด้อว่าปู่รถเท่าไหร่
สองมาอีกแล้ว
แต่ตัวนี้ขนลุกครับโอ้ย ขนขี้ลุกเลยตัวนี้เลขสองตัวแรกครับ
นี่ครับเลขธูปของกบหน้ามาแล้วครับตัวที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เลขสองครับ อ่า เดี๋ยวรอลุ้นเลขตัวที่สองกับตัวที่สามกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ
สาธุสาธุสาธุ ฝ่ายอร่อยครับแดงๆเลยสามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งบ่
สามหกหนึ่ง
เลขฝาเลขฝาเอ็มร้อยเนาะฝากระทิงแดงฝาฝาเอ็มร้อยห้าสิบเนาะ
สามหกหนึ่ง สามหกหนึ่งหรือสามเก้าหนึ่ง แต่ว่า อันนี้หนึ่งสองข้างหน้า
สามหกหนึ่งเนาะ
แปลกแปลกแห้งเลย เลขท้ายหนึ่งหนึ่งหก ตัวนี้กับหนึ่งหก ตัวนี้เลขสี่ตัวเดียวเสียเลย อันนี้สองสี่
อ๋อสองสี่ เลขฝาน้ำสองสี่ครับ เลข
สีฟ้าน้ำแดงหนึ่งหก
ฝาน้ำแดง หนึ่งหก
ตัวนี้กับหนึ่งหก แดงแดงนี่สามหกหนึ่งแต่ว่าเลขท้ายนี่
สามหกหนึ่ง
หนึ่งหก
อืม
ฟ้าน้ำแดงกันหนึ่งหก
ครับ
ใส่ถูก
อยู่มีตัวใหญ่ๆเลยบินมานี่ มันเคยเห็นยุงลายมัน มันยุง
สาธุสาธุสาธุ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภด้วยปู่งวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสี่ ขอเลขธูปดอกนี้เอามาตรงนะปู่ บัวที่เป็นเลขสองตัวสามตัว เลขตัวใดสร้างที่ปู่ให้ในเลขธูปนี้ บัวจะเป็นของบอมเมฆหรือว่าจะเป็นของผมเอง ขอให้เจ้าปู่เจ้าย่าดลบันดาลเลขนี้ออกมาตรงๆให้ทุกคนที่เพิ่นเบิ่งอยู่นี่ ให้เพิ่นมีโชคมีลาภเด้อสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวทารุณเลขธูปเนาะครับนะ ของผมเองครับ นี่คือธูป ดอกแรกเลยนี่ ตั้งแต่หลังจากเลขออกมาที่ผมจุด นี่ก็คือธูปดอกแรกครับ ผมเพิ่งขอถึงผมจะไปหลายหม่องแต่นี่คือธูปดอกแรกที่ผมขอกับเจ้าปู่พญานาค งวดแรกงวดที่แล้วผมขอต่องวดคือเจ้าปู่พญานาคหอสถิตที่ว่าเราปกปักรักษา พระสารีริกธาตุของพระเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่พระธาตุเรืองรอง อันนั้นคือตองวดนี่ก็ถือว่าเป็นตองวดครับดอกแรกเลย เดี๋ยวลุ้นครับ ว่าสิได้เลขตัวใด แต่จะได้ก็ขอให้หลอกออกตรงๆเลย บัวแต่สองตัวสามตัวถึงจะเป็นเลขถูกผมหรือหรือของเขยอีสานใต้ ก็อยากให้มันตรงกัน
ขั้น ขั้นบ่มาของเฮาก็ให้มาของ
ของกบนะ
ของกบหน้าเนาะ
อืม
ครับเดี๋ยวมารอลุ้น เลขตัวที่หนึ่งที่สองที่สามพร้อมๆกัน
บ่ แปด
เลขเอ็มร้อยสามหกหนึ่ง
แม่นบ่แม่นแปดบ่
น้ำแดงหนึ่งหกครับ
อ๋อมัน
หนึ่งแดงหนึ่งหกน้ำเปล่า
แปดหรือว่าศูนย์
สองสี่
ไม่ถ้าสูงจะใหญ่
นี่ครับเลขธูปของกบหน้ามาแล้วครับตัวที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เลขสองครับ อ่า เดี๋ยวรอลุ้นเลขตัวที่สองกับตัวที่สามกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ
เลขธูปตัวแรกออกมาแล้วครับ อู้แสงเทียนคืองามเลยนะ เลขสองครับ เลขธูปตัวแรกครับจากเจ้าปู่พญาศรีสัตตนาคราชครับวัดป่าพุทธอุทยานครับเลขธูปตัวแรกคือเลขสอง เดี๋ยวเราหนุนตัวที่สองนะครับเด้อว่าปู่รถเท่าไหร่
สองมาแล้ว
แต่ตัวนี้ขนลุกครับโอ้ย ขนขี้ลุกเลยตัวนี้เลขสองตัวแรกครับ เลขแห้งทุบจิล่มครึ่งหมดที่แล้วอันบ่
ซุ่มสูงมาเฮ็ดอีหยังกันอีกก็สิว่ามื้อนั้นก็ลุ่มอีกมื้อนี้ก็ลุ่มอีกเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้เขาถ่ายเสร็จก่อนก็ได้
ยังอยู่ ยันถือยันถือถูกไปซื้อก็เลยทายไว้ เลขธูปตัวที่สองครับ กับเจ้าปู่พญาศรีสัตตนาคราชครับ มาเบิ่งครับว่าเราหายตัวใด สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อ เลขตัวใดที่ปู่ให้ เลขตัวใดที่ลูกขอ โดยบันดาลปรารถนา ขอให้ออกตรงนะปู่สาธุสาธุสาธุ เลขธูปครับ สองศูนย์ครับ เลขธูป สองศูนย์นะปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ งวดวันที่สิบหก กันยายนสองห้าหกสี่ บ่ว่าจะเป็นบนหรือล่างหรือสามตัวลอตเตอรี่รางวัลใดก็ขอให้ได้โชคนะปู่เนาะ เดี๋ยวเราหลุนตัวที่สามไปพร้อมกันครับ
ธูปหันเลย
ใครพอท่านเมื่อกี้
ท่านผู้ชมเลขของกบหน้าถูกมันหันครับ หัน
ถูกหมุนวุบเลยเมื่อกี้
เอ่อหมุนวุบเลยครับ
หมุนมาหากบหน้าเด้อเมื่อกี้ โอ้ย แนมอยู่เมื่อกี้นี่วะ เอาอีกแล้วจังวะ
เลขสาม
เลขสามนี่วะ
อืม
แต่ว่า เห็นเลขสามตัวตัวสุดท้ายบ่ มันจะมีขีดข้างหลังเลขสามมันบ่ เลขสอง ปู ปูลองหันวับอีกรอบหนึ่งปู ให้หันได้บ่ได้ให้ล่ม ถูกหมุนติ๋วนะ อุ้ยบ่ได้ถ่ายไว้ สองศูนย์สาม สองศูนย์สามนะครับเลขธูป งวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสี่ครับ เลขธูปเจ้าปู่พญาศรีสัตตนาคราชครับ วัดป่า พุทธอุทยานครับ สองศูนย์สาม หรือสิมาสองสามสามสอง ของเขยอีสานใต้อีกบ่นี่ หืสองสามสามสอง หรือศูนย์สองสองศูนย์ หรือศูนย์สามบ่ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ตัวใดก็ขอให้ถูกครับ แต่เลขชัดแจ๋วใช่ครับสองศูนย์สาม สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
อันนี้เทียนดับแล้ว อันนั้นเพิ่นไปหาเทียนที่ยังสว่างอยู่
เออแม่นนะ
เพิ่นหันไปหาเทียนสว่าง
ขนาดเออเห็นบ่ อืม ชัดๆเลยครับ สองศูนย์สามนะ ให้โชคลูกหลานและก็ให้โชคคนที่เพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยู่เด้อ บ่ว่าจะเป็นธูปของผมหรือธูปของบ่าวเมฆ เขยอีสานใต้ จะออกบนหรือออกล่าง ออกสามตัวตรงหน้าหรือหลัง รางวัลใหญ่ๆก็ขอให้ถูกกันทุกคนครับ สาธุ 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 มาเถอะปู่